ความเป็นแม่ของสาตรงเนี้ยสารักแม่ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมอีก รู้ไหมว่าทุกครั้งที่สาคิดว่า ตอนนี้สาสี่สิบสองสาคิดกับแม่ แม่หกสิบเอ็ดถ้าสาห้าสิบสอง แม่เจ็ดสิบเอ็ดถ้าสาหกสิบสองแม่แปดสิบเอ็ดเราเหลือเวลากับเขาอีกกี่ปี ถูกไหม ก็สาอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วคำว่าพ่อกับแม่มันมันมีความหมายเยอะนะ มันมีความหมายเยอะถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเขาพูดกับเราไม่ดีอ่ะคือพ่อแม่เราแสดงออกแบบนั้นแต่เขาก็ยังรักเรา แล้วเขาก็พูดเสมอว่าเดี๋ยวมีลูกอ่ะเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวจะรู้เองแล้วตอนนี้รู้แบบรู้แน่นมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมีพ่อมีแม่อยู่อ่ะคุณทำกับเขาดีๆเถอะทำกับเขาดีๆแล้วคุณลองมองย้อนกลับไปว่าเวลาที่คุณทุกข์ใจที่สุดอ่ะเขาก็อยู่ข้างคุณนะอืมเขาอยู่ข้างคุณ หนักค่ะหนักมากซึ่งสารู้ว่าตัวเองหนักเนี่ยก็คือตอนที่รู้ว่าลูกเป็นเด็กพิเศษใช่ไหมคะตอนหนึ่งขวบ ตอนแรกก็กระดีกระดาค่ะว่าไม่เป็นไรหรอกเออถึงครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์แต่ก็ยังมีคุณแม่ที่คอยดูแลอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วว่ามันเหมือนกับเราแบกรับทั้งสองทางเลยทางหนึ่งอะพูดง่ายๆก็คือคุณแม่ก็คือผู้สูงอายุใช่ไหมคะหกสิบละแล้วก็ต้องมาเจอลูกที่แบบเป็นพิเศษอีก ตอนแรกสาก็บอกกับตัวเองว่าไหวหรือเปล่าไหวไหมเนี่ยหรือว่าตัวเองไม่ไหวแล้วบอกไหวแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ไหว ไม่มีทางเลือกค่ะ มันไม่มีช้อยอะไรให้สาเลือกทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าชีวิตตอนช่วงนั้นน่ะมันดิ่งเรื่องแรกเลยก็คือดิ่งเรื่องชีวิตคู่ คือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเหมือนกับข่าวเราออกมาเหมือนกับเราดื้อ เราดื้อเราออกมาแต่งงานโดยที่แบบแม่ไม่ได้ยินยอมหรือคนอื่นไม่ได้แบบโอเคอะไรเงี้ย เราก็บอกโอเคใช่มันใช่แต่ว่าชีวิตฉันฉันเลือกเองถ้ามันไม่ดีคือฉันเองแต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาว่าว่าเป็นพ่อแม่ให้เลือกให้ แล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยก็น้อมรับไปเองโอเคพอเลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจนมาจุดที่สองพีคก็คือมาเจอว่าลูกเป็นจุดที่สามพีคก็คือ แม่ไม่รับ แม่ไม่รับในตอนในที่เนี้ยไม่ใช่แม่ไม่เอาหลานแต่แม่ไม่รับว่าเป็นจริงหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยคือในในการที่แม่ค้านอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราอะเราไปไม่ถูกเพราะเราต้องการคนช่วย แล้วแม่เป็นคนเดียวที่จะต้องช่วยเราสิ่งที่สารเลือกได้เนี่ยก็คือว่าเดินต่อเดินหน้าต่อลุยต่อแต่ว่า จะลุย แบบไหนแล้วก็ใช้ความคิดแบบไหนใช้วิธีแบบไหนมาลุยมากกว่าก็ต้องหาตรงนี้กันอีกที เจอคนมองรู้สึกอายไหมที่ลูกเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยโหเป็นดาราลูกเป็นเด็กพิเศษหืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพูดจะพูดแรงกว่านี้อะค่ะที่สาเจอพูดแรงกว่านี้สาไม่หมาย สาไม่แคร์สิ่งที่สาแคร์ตอนนั้นคือสาแคร์ลูก สาแคร์แม่ สาร้องไห้มาเยอะแล้ว <laughs> แต่คนไม่เห็นเวสาร้องไห้แค่นั้นเองอะ คือสาไม่ได้ออกมาร้องไห้ฟูมฟายแต่ถามถามว่าสาร้องไห้ไหมตอนที่สารู้ว่าลูกสาเป็นอะสาร้องไห้นะสาแอบไปร้องไห้นะสาจะมานั่งร้องกับแม่อ๋อแม่สาก็ แย่แล้วนะเสียใจไปวันหนึ่งลูกก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย ถูกไหมคะร้องไห้ไปก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็ทำใหม่แล้วก็ให้เร็วด้วยเพราะว่าเวลาที่เขาโตกับเวลาที่เรา เราอายุมากขึ้นน่ะมันเหลือเวลาน้อยลงทุกวันณเวลาเนี้ยสาก็พูดกับลูกว่าเวลาแม่กับคุณยายเหลือไม่เยอะนะ เพราะฉะนั้น หนูต้องฟังแม่นิดหนึ่งแล้วหนูจะได้อยู่บนโลกนี้ได้ สิ่งที่สาคิดตอนนั้นเลยก็เหมือนตอนนี้ที่สาได้อยู่ก็คือลูกสามารถอยู่ในสังคมอยู่ร่วมกับคนอื่นได้บางทีเรามีเขาขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะคิดว่าเขาคือของขวัญมากกว่าที่จะคิดว่าเขาเป็นขยะเป็นขยะสังคม อยู่ไปก็เท่านั้นสาบอกว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กพิเศษถ้าเกิดว่าคุณน่ะ พยายามที่จะค้นหาเขา อยู่กับเขาคุยกับเขาให้คุยจริงๆนะ ไม่ใช่คุยไปแล้วก็ว่าไปคุยไปแล้วก็ว่าไปเพราะเด็กพวกนี้ซึมซับอะไรหลายๆอย่างจากเราได้ง่ายมากแล้วซึมซับจากเราได้ถึง สามถึงสี่ เท่าคือจริงๆแล้วสาคิดว่าลูกอ่ะเป็น hyper ไม่ได้คิดเรื่องออทิสเลยเพราะว่าออทิสในในตอนนั้นเราเราคิดว่าคือดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด อ่ามันเป็นความเข้าใจผิดของเราและของเอ่อคนอื่นอีกหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วดาวน์ซินโดรมก็คือดาวน์ซินโดรมเลยเขาก็จะตรวจในน้ำคร่ำได้ว่าเป็นดาวน์ซินโดรมแต่ว่าออทิสติกเนี่ยเขาก็ต้องแยกออกมาแล้วก็จะเจอได้ในตอนขวบหนึ่งเป็นต้นไปแล้วออทิสติกก็เหมือนพวกเราเนี่ยแหละค่ะก็เหมือนพวกเราปกติสาบอกกับตัวเองว่าฉันไม่มีลูกแบบมีปัญหานะ เซเดไม่ใช่เด็กมีปัญหาเซเดเป็นเด็กพิเศษจริงแต่เป็นพิเศษที่อยู่บนโลกนี้ได้เป็นเด็กพิเศษที่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้มีเพื่อนได้พูดคุยได้เป็นปกติเราสามารถทำให้เด็กพิเศษคนหนึ่งอะที่เขาอาจจะแบบมีปัญหากลับมาให้ให้เป็นคนปกติธรรมดาได้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เขามีในชีวิตเขามีจุดมุ่งหมายดีขึ้น อารมณ์ของเขาดีขึ้น แล้วก็เวลาที่แบบเขาดูนู่นดูนี่เนี่ยพอเห็นเขามีเหตุผลน่ะ สามารถที่จะโต้ตอบกับคนอื่นได้อะสารู้สึกภูมิใจว่าเออฉันทำมาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักอะไม่ต้องพูดเลย มันเปรียบเปรยไม่ได้อะมันทำให้ความเป็นแม่ของสาตรงเนี้ยสารักแม่ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมอีก รู้ไหมว่าทุกครั้งที่สาคิดว่า ตอนนี้สาสี่สิบสองสาคิดกับแม่ แม่หกสิบเอ็ด ถ้าสาห้าสิบสอง แม่เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าสาหกสิบสอง แม่แปดสิบเอ็ด เราเหลือเวลากับเขาอีกกี่ปี สาดูแลแม่มากขึ้นค่ะ ดูแลแม่ดีมากขึ้นมากๆ คือถ้าย้อนไป เป็นสาคนนั้นน่ะ ทุกคนจะเห็นในข่าวเลยว่า สากับแม่ทะเลาะกันบ่อยมาก เป็นแม่ลูกที่แบบไม่เข้าใจ ซึ่งสาก็ไม่เข้าใจแม่ว่าตอนเด็กๆทำไมแม่ต้องตี ทำไมแม่ต้องแบบคอยห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ คนอื่นน่ะเขาก็ออกไปเล่นได้ ทำไมต้องเข้าบ้านสี่โมงเย็น คนอื่นเล่นกันตั้งทุ่มหนึ่ง แม่ให้แม่ให้เหตุผลแค่ว่าเป็นเด็กผู้หญิง บอกก็คนที่เขาเล่นอยู่ก็เป็นเด็กผู้หญิง ก็ไม่เห็นมีใครแบบว่ามาเรียกหรือมาอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วทำไมหนูต้องโดนตีอะไรเงี้ย ทำไมแม่ต้องตีหนูขนาดนี้อะไรเงี้ย ใช่เราก็เลยไม่เข้าใจแม่แล้วก็ไม่เคยเชื่ออะไรแม่เลยสักอย่าง ใช่ต่อต้าน แต่พอเนี่ยมาวันนี้กลายเป็นว่าสารู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ที่สาดูแลลูกของสาเอง สารู้ว่าอ๋อรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงห่วงเราขนาดนั้น ก็เพราะว่าเขามีลูกคนเดียว เราก็เช่นกันสาเคยสาเคยแบบว่าเถียงแม่ เถียงแม่แบบวิ่งเข้าห้องน้ำล็อกประตูแล้วเถียงแม่ แล้วแม่ก็เคาะประตูแบบออกมาออกมา ตอนนั้นสาไม่รู้เลย สามารู้อีกทีคือตอนเดย์อะวิ่งเข้าห้องน้ำล็อกประตู แล้วสาก็แบบว่าเดย์ออกมา แล้วมันมันเหมือนแบบภาพมันปึ้งขึ้นมาเลยอะเราไม่ได้เคาะออกมาเพื่อจะเอาเขามาตี แต่เรากลัวว่าเขาจะไปหยิบอะไรในห้องน้ำมากิน ใช่แม่เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันสาเคยแบบไม่เข้าใจแม่จนกระทั่งแบบ กินยา กินยาพาราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสาบอกเฮ้ยทำไมสาเป็นคนแบบนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแบบออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนแม่โทรหาเป็นยังไงอยู่ที่ไหนไม่รับสายปิดโทรศัพท์สาถามว่าสามีลูกแบบเนี้ย สามีลูกแบบเนี้ยลูกที่อยู่ติดบ้านลูกที่ไม่เที่ยว ลูกที่ไม่อะไรเลยถึงจะเป็นเด็กพิเศษก็ตามอ่ะนี่คือบุญแล้วนะ นี่คือบุญแล้วสาเลยบอกโอเคสากลับมาทำดีกับแม่ให้มากที่สุดในเวลาที่สาเหลืออยู่นี่แหละเวลาเขาอยากได้อะไรเขาอยากกินอะไรเขาอยากทำอะไรเงี้ยสาได้หมดถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยตัวเองเหนื่อยทำงานเหนื่อยมากเลยก็จะมาบ่นว่าอะไรรับงานอะไรให้หนูนักหนาหนูเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเลิกเลิกรับได้ไหมอะหนูไม่ไหวแล้วอะไรตอนเนี้ย เอาให้แบบตัวขาดไปแล้วอะ สาก็ยังบอกว่าสาไหวอยู่ ก็สาอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วคำว่าพ่อกับแม่อะมันมันมีความหมายเยอะนะ มันมีความหมายเยอะ ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเขาพูดกับเราไม่ดีอะ แต่บางทีบางคนอะเนาะ อย่างแม่สาเนี่ยเขา เขาแสดงออกแบบนั้นน่ะ คือพ่อแม่เราแสดงออกแบบนั้น แต่เขาก็ยังรักเรา แล้วเขาก็พูดเสมอว่าเดี๋ยวมีลูกอะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวจะรู้เอง แล้วตอนนี้รู้แบบรู้แน่นมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมีพ่อมีแม่อยู่อะ คุณทำกับเขาดีๆเถอะ ทำกับเขาดีๆ แล้วคุณลองมองย้อนกลับไปว่าเวลาที่คุณทุกข์ใจที่สุดน่ะ เขาก็อยู่ข้างคุณนะ อืม เขาอยู่ข้างคุณ ก็อยากบอกคุณแม่ว่าก็รักตลอด แล้วก็รักษาสุขภาพหน่อยได้ไหม <laughs> เพราะว่า ตัวสาเองอะ คือพอเห็นเขาแค่ปวดขา ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ทนไม่ได้แล้วอะ คืออยากจะเจ็บแทนอะ โมโหก็โมโห โมโหที่ว่าเดย์อะชอบมาชอบมาบอกอยู่ตลอดเวลาว่าคุณแม่คุณแม่คุณยายเลื่อนโต๊ะเองอีกแล้ว คุณยายไปยกตู้คนเดียวอีกแล้ว คุณยายไปตัดต้นไม้เองอีกแล้วอย่างเงี้ย เดย์เขาก็จะมาบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบแม่แม่ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย ในในคำพูดอย่างนั้นอะแม่เขาก็จะแบบหันกลับมาบอกว่าถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ เดี๋ยวหนูทำก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ยเราบอกแต่ว่าเราอยากจะบอกเขาว่า save ร่างกายให้หนูหน่อย save ร่างกาย save save ตัวแม่ให้หนูกอดนานๆหน่อย แม่แม่อย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบอกแม่อย่างนี้ตลอดเลยอะทุกคนจะงงนะว่าทำไมไม่คาดหวังกับลูกบอกให้ขาคาดหวังอะไรอะสาไม่คาดหวังแล้ว แค่เขาเป็นแค่นี้สาก็ สาก็ดีใจจะตายอยู่แล้วอะ ดีกว่าสาต้องมานั่งแบบเห็นลูกกรี๊ดตอนสิบเจ็ดปีแล้วนั่งข่วนหน้าตัวเองเหรอ คือคิดไปภาพนั้นดิ สาว่าสาโอเคแล้ว ตอนนี้เนี่ยเนี่ยคือความสุขที่สุดแล้วของสา หนูเป็นเด็กที่ดีที่สุดแล้ว หนูเป็นเด็กที่ดีที่สุดแล้วก็แล้วก็เก่งที่สุดสำหรับแม่แล้วอะไรเงี้ย คือแม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากหนูเลย เอาให้ตายเถอะ <laughs> คือไม่อยากได้อะไรจากหนูเลย แล้วก็ความหวังแม่ไม่ได้ ไม่ได้หวังให้หนูแบบเรียนเก่ง อะไรอย่างนี้เลยค่ะ แม่แค่หวังว่าให้ให้หนู อยู่บนโลกใบนี้แล้วมีคนรักหนูเยอะๆก็พอในวันที่แม่ไม่อยู่อะไรเงี้ย